รีวิวค่าพลัง Sane Blitz Curler นะถ้าไปตันรวม booster อยู่ที่ ร้อยสอง แต่ว่าเราทำตัน หนึ่งร้อยสาม ได้นะครับเออตำแหน่งหลักคือปีกเล่นได้ สอง ฝั่งเลยนะ แล้วก็ถ้าใช้เวอร์ชัน boost เนี่ยหน้าเป้าหน้าต่ำ เอ เอ็ม เอฟ เล่นได้นะครับค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับเอ่อ speed ต้นนะครับความเร็ว kicking power นะครับแล้วก็การปั่นโค้งนะในส่วนของการจบสกอร์ตั้งเตะนะครับจ่ายบอลทำเกมรุก balance นะ stamina อยู่ระดับสีเขียวนะก็ถือว่าดีทั้งหมดเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่ดีแบบ เก้าสิบอะไรแบบนี้เนาะความแข็งแกร่งเนี่ยจุดนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่าไม่บางผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะร่างเก่าเนี่ยจ่ายบอลดีกว่าพอสมควรนะแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยจะจบสกอร์ดีกว่านะส่วนค่าพลังส่วนอื่นๆเนี่ยก็คู่คี่สูสีกันนะส่วนตัวแล้วผมว่าเออมันก็พอๆกันอะทรงๆพอๆกันแต่ว่าเออร่างใหม่จะดูดีกว่านิดนึงนะในเรื่องของการจบสกอร์นี่แหละผมขอลองเปรียบเทียบกับ Showtime ปีกตัว top ๆในเกมนะอย่างวินิซิอุสนะวินิซิอุสเนี่ยทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่าแต่ว่า Sane เนี่ยเออจ่ายบอลดีกว่านะถ้าจบเนี่ยวินิซิอุสคมกว่าแต่ว่า Sane เนี่ยดูปั่นโค้งดีกว่าเยอะนะส่วนสภาพร่างกายเนี่ยก็เออใกล้ๆเคียงๆกันนะครับเออ Sane เนี่ยจะยิงแรงกว่าแข็งแกร่งกว่านะแต่วินิซิอุสจะได้พวกกว่าความเร็ว balance นะอะไรประมาณนี้ speed ต้น balance ก็ภาพรวมผมว่าก็ยังดูเป็นเหมือนวินิซิอุสนะที่จะดูเออเก่งกว่านะถ้าเกิดในเรื่องของการแบบไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า Sane จะได้พวกจ่ายจบที่ดีกว่านะฮะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป หนึ่งร้อยสาม booster นะครับก็เท่าที่ผมแนะนำนะผมแนะนำเป็น boost striker ละกันนะเพราะว่าก็เป็น boost ที่เหมาะกับพวกตัวรุกแหละ ถ้าเรา boost striker ใช้กับพวกโค้ชสอง boost เดี๋ยวผมขอลองหนึ่ง boost ก่อนอ่าหนึ่ง boost เนี่ยก็ ร้อยสาม นะถ้าเกิดสอง boost นี่ก็หวานเจี๊ยบ ร้อยสาม แล้วเดี๋ยวผมลอง booster ตัวอื่นนะอย่างบางคนถ้าจะเป็นสายความเร็ว AGI ก็ ร้อยสาม เหมือนกันนะหรือถ้าจะเป็น boost ตัวอื่นก็ ร้อยสาม ได้นะเนี่ย boost ball carrying ก็ ร้อยสาม คือตัวนี้ไป ร้อยสาม ง่ายนะแต่ว่าผมขอ boost striker ไปก่อนละกันนะเพราะว่าสาเหตุที่ boost striker เนี่ยผมอยากจะปรับการยิงไงทำให้จบสกอร์มันคมกว่านี้ เพราะว่าเออเป็น Blitz Curler ทั้งที แต่ว่าจบสกอร์ประมาณ แปดสิบ กว่าเนี่ยมันมันไม่ไหวนะ โอเค ผมจะลด passing ออกไป หนึ่ง แต้มนะครับ แล้วก็ dribbling หนึ่ง แต้ม dexterity หนึ่ง แต้มนะผมจะยัดให้กับ shooting ทั้งหมดเลยแบบนี้จบสกอร์ตั้งเตะปั่นโค้งเนี่ยดีขึ้นนะกลายเป็นแต่ละ เก้าสิบ สวยๆเลยนะ เพราะว่าร่างนี้เป็น Blitz Curler นะผมว่าการจบสกอร์มันควรจะต้องดีหน่อย แต่ว่าใครที่เกิดแบบไม่ซีเรียส overall นะสามารถปรับแบบว่าเออปั่นโค้ง เก้าสิบเก้า ก็ยังได้นะยิงแรง เก้าสิบเก้า ก็ได้นะ แต่ว่า overall อาจจะลดลงเหลือประมาณ ร้อย ร้อยหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ส่วน Sane skill นี่โคตรดีนะดูดิ skill เลี้ยงให้โซนโทน double touch มาแล้ว skill ยิงก็มี first time long range curler long range shooting Blitz Curler นะ skill จ่ายก็ยังมี one touch pass pinpoint คือแบบโหสวยมากแนะนำเลยเพิ่มเอ่อ two passing นะเอ่อ fighting spirit พวกนี้ก็สวยๆแล้วนะครับ Sane เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเก็บได้นะน่าเก็บอยู่เหมือนกันนะในสาย Blitz Curler ก็อาจจะไม่ได้โหดเท่ากับพวกซอนเซนอะไรพวกนั้นหรอกแต่ว่าค่าพลังความเร็วนะการเลี้ยงบอลคือเป็นสายแบบสมดุลแล้วก็น่าจะเล่นง่ายเหมือนกันนะแต่ว่าก็เก่งในระดับประมาณพวกร้อยสามพอๆกับพวก epic ในยุคเออพอๆกับพวก Showtime ภาคที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับพวกตัว ร้อยห้า ร้อยหก ในยุคปัจจุบันอ่ะเอออาจจะยังเป็นรองนะพวก epic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ